สบายดีมานี่มาพบกับหงจ้าอีกแล้วมื้อนี้หงจ้ามากินข้าวเช้าอีกแล้วมื้อนี้หนึ่งเฮ็ดกับหนึ่งผักหนึ่งปลา
เอาตู้มาใส่
แจ่วโอ้ยแจ่วไปแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ยมามามากินกันบัด
เขาบอกเขากล้องนี่เมีย
สบายดีมามาพี่น้องมากินกัน
ค่ะ
หันมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งเห็ดหนึ่งผักหนึ่งมะเขือ
หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดเออไปไปมา
หันมา
ไอ้หนึ่ง
กินกัน
เขากล้องนี่เมีย
ปลากดจ้ะปลากดแซ่
เออ
บๆเป็นไงเลย อันนี้ลาบเป็ดจ้า
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
เจียวประเดี๋ยว มาเด้อบัดนี้
อันนี้เจ้าพริกป่นค่ะเจ้าพริกป่นอันนี้เจ้าพริกดิบจ้ามาเด้อมาเด้อ
นี่เจียวประเดียกเจียวพริกป่น
พี่น้อง
อืม
คนอุบลจ้า
จ้าคุณอุบลจ้า
มามา
ยาย
มามา
มามามากินน้ำกัน
ยังเหี่ยเบ้อ
หนึ่งเฮ็ดอีกแล้วมันเนี่ย จานแซ่บเลย
ว่า มาคนเนาะ เนี่ยเราไปดูเราไปกินน้ำคนไหน
เราจะเสียใจละ
เรากินข้าวเมียแล้ว
เร่งเด้อลุงเด้อ
อืม
ลุงกินแล้วเหรอบ่ลุง
ว่าเลย
ข้างลุงกินแล้วเหรอ
ยังพวกนี่
ยังบ่ลายแม่นบ่
นี่ดิกองอยู่ตีน
พอดีแหละลุงคิวแล้วติดป้ายช่วยหนูหนูสิลาซาเด้อลุงเด้อ
โอ้ยเราเห็นอยู่แล้ว
อืม
เราติดปลายเขาตัวละสิบ
แม่น
เรากลับเนี่ยกลับผู้เดียวกับท่านเพราะงานพันเดี๋ยวออกมาหลาย งานหลายเดี๋ยวว่ากัน
ไม่เมื่อจะกีฬาเดี๋ยวกลับเอากลับเอาเลย
หรือว่าเอาแบบเบิ้งป่ายมันดู
อันบ็อกเซอร์สีขาว
เบิ้งแขนแตกเบิ้งกระต่ายแตกกัน เบิ้งทุกอย่างหั่นละ
มันจะบ้ามันจะบ้ากิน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  ห้องพี่น้องนะ
ห้องเขาพี่มาเกณฑ์
นี่พี่ไปชนเราปะ
ตื่นหรือบ่เบิ่งมัน
ตื่นแล้ว
ใส่ผ้าเช็ดตัวคือเก่าอยู่
อ๋อ ยังไม่เก่าสัก
ลูกค้าประจำมันจักโมง7 โมงพอดี
8 โมง กินข้าวคำใหญ่ๆพี่น้อง เผางานเผางาน
คำหน่อยแล้วมันโดนแล้ว
งานก็เสียว
คำหน่อยมันนั่นอิ่ม
3โมง
เร่งงานเร่งงาน
ทัว
กินหนึ่งปลาแซ่บเด้อ แซ่บบ่ได้แซ่บบ่แซ่บหลายแม่นบ่ แซ่บหลาย
ผักอีตู
ข้าวบ่ข้าวจะมันเพิ่นยืนกินอ่ะ
บ่มีผักอีตูใส่ เมื่อวานก็บ่เห็นซื้อมาในผักอีตู
บ่ได้ว่าสิเลิกล่ะ ลาบเป็ดเนาะ
กล้องสั่นเอามือจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
เจ้าจอง เจ้าจองคิวไว้เหรอติ ไปฮอดจับคิวเลยบ่
เออก็มีใบคิวให้ก็ไปเช้าก็ได้คิวแรก
มีคนไปนั่งหรอไป
ไปฮอดก็นั่งหกเจ็ดคนแล้ว
เออ
ขนาดไปแต่เช้า เฮียนอยู่ใกล้บ่นั่นบ่คือมาแต่เช้า เรื่องมื้อนี้วันจันทร์นำผู้ใดก็รอวันจันทร์
ไม่ บางคน
อนามัยมันปิดเสาร์อาทิตย์
บางคนก็จะไปแต่เช้านะ
ไปเจ้าเจ้าเขาไม่หรอก
ไปแต่เช้าก็แล้วไว้นะ
ไปได้คิวก่อน
อืม
แล้วสิจ้าอยู่บังแล้วบ่ได้ไปตรงนัด
อืม
มือเขานับบ่ได้ไป อีสะโอ้เจ้าบอกที่บ่ได้ฟังมัน
เราศึกษาอยู่เพราะว่าเราไปบ่ได้ไปตรงนั้น
เฮ้อคนหนาวบอกไปบอกมาขึ้นบ่ได้ฟังเขาบอก
ไปฟังทางกินอยู่
ฟังว่าอะไรแซ่บอะไรบ่แซ่บแล้ว
แบบ
แซ่บบ่ทุกอย่าง
คนคนนี้กินไง
อืม
ปกติพอให้ยังกิน
สิเยอะสินั่งเบิ่ง สิได้นั่งเบิ่งบ่เฮ็ดให้กิน
นู่นนู่นนู่นนี่ก็บ่ตีนะแต่ว่าตัวใดนุ่งบ่กินนุ่งก็บ่กิน นะ เพราะว่าตัวเรากินบ่ได้เราบ่กิน คือปลาคอ กินแล้วจะตายทุกคน ต้มเป็ดขึ้นนี่เป็นแต่แซ่บอยู่นะ เขาจะว่าเพิ่นใส่ใบนะมันก็บ่กินไม่อยาก เอาเป็นไม่ดี แต่กระบูน
นี่ มันนี่มี นี่เมีย
แม่น กินมาเป็นง่ายครับตัว
เมียมันหลายมันหลายอย่าง
ตื่นเต้น
ตัวที่เหลือบ่ตัวที่ล่างซ้ำเนาะที่เฮ็ดปลาแล้ว
เฮ็ดกับข้าวนี่เมื่อยคือหยังละยาย นะ ก็สิแล้วแต่ยาย อิ่มเลยแหละ
กินละ
อิ่มแล้วล่ะ ลุกขึ้นกินไหม
กินพอไม่แห้ง
มีแห้งหรอกกินมันอิ่มมันละ ว่าไปใส่กระโดดก็ได้
เอาผ้าบ่ได้
ป่ามัน
แม่นอยู่
ปลาคุย ปลาคุยก็มี
ลุงถ้ากินพร้อมป้าแล้วลุงเนอะ
พุ่นล่ะก็เที่ยงพุ่นแล้วงานพุ่นแล้วอาจสิบ่ายพุ่น
อยากกินแล้วหรอก
อืม
ว่าสาม
อยากแล้วเรากินกาแฟมาแล้ว
แซ่บๆพี่น้องอ่ะ 3 โมงนี่ นะ ถ้ามันบ่แล้วเนี่ยเขาก็เลยให้ได้แม่นบ่ลุง
ได้หากถือด้าหนูจมแน่ คันเฮ็ดหยังอยู่เธออยากได้หลายเรื่องงวดหน้าเขาสิให้ เห็นบ่เอาหลายแล้วมันบ่แล้ว
โอ้มันก็มือเดียวมือว่างครึ่งนี่หนึ่งเนาะ
เป็นหยังคือบ่เอาน้อยๆสนะคัน ว่าแล้วคันถือแล้วเขาก็เว้ามาจังซี่ถือเขาเบิด
แม่นอยู่
อยากได้อยู่ละ
นั่นแหละความขี้โลมันจังซั่นล่ะบ่คือว่า
เราก็สิแล้ว
เอาที่กำลังมีเขาก็สิสอนความสอน
มันก็มาครึ่ง เบรกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้ว
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามห้องจานนะแม่เด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสบายดี